ครับ สวัสดีครับเพื่อนช่าง ผมประทีปบางพัดนะฮะ อ่า วันนี้รับทีวีมาอีกแล้วนะฮะ อาการเสียจริงๆคือภาพเต้นนะ เต้นแล้วก็หยุดเต้นแล้วก็หยุดนะ อันนี้ซ่อมเสร็จแล้วนะ ดูงานออกมานะ ซ่อมภาพเต้นหยุดเสร็จสีเพี้ยนอีกนะ สีออกเหลืองๆครึ่งหนึ่งนะ ต้องมาแก้อาการสีอีกนะ ตอนนี้งานออกมาปกติหมดเลยนะ ดูนะ รุ่นนะฮะ ไอเป็นยี่ห้อ LG รุ่น ห้าสิบห้า ยู เจ หกห้าสอง ที นะ รุ่นนี้ ห้าสิบห้า นิ้ว อาการนี้ที่จริงก็ต้องเปลี่ยนจอนะ จะเปลี่ยนจอราคานะ ไม่ต่ำกว่าหมื่นนะ
ครับ
อ่า อันนี้เจ้าของนะมาจากไหนนะฮะ
จากดอนเมืองครับ
จากดอนเมืองมาไกลเลยนะ ผมอยู่บางพลัดจรัญห้าสิบ
จ้ะ
เป็นไงซ่อมใช้เวลานะ ผมทำให้เลยนะ จัดคิวให้เลยนะ
รวด
ไม่ถึงชั่วโมงรวดเร็ว
รวดเร็วครับรวดเร็ว
อ่า
ครับดีมากครับ
แล้วงานออกมาเห็นไหมปกติเลยเห็นไหมเนี่ยไม่ต้องไปเปลี่ยนจอเลย
อ่าดีดีอ่าดีมากครับ ดีมากครับ
อ่า เดี๋ยวให้ลูกไปโฆษณา Facebook Facebook ให้หน่อยนะ
จ้า
ครับครับ
ว่าร้านอยู่แถวเนี้ยจรัญห้าสิบเนี่ย
ครับครับครับ
ก่อนจะเข้ามาติดต่อไลน์ก่อนนะ เพราะว่าผมจัดคิวนะ เดี๋ยวมันเข้ามาชนกันหลายคนนะ
สุดยอดเลยไม่ถึงชั่วโมง
ไลน์คือเบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง สาม สอง สี่ เก้า สอง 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 เนี่ย
ครับ
งานนี้งานออกมาปกติแล้วก็รับประกันนานเลยนะ รับประกันสามเดือนเลยนะ
ค่ะ
ครับครับ
โอเคนะ ท่านไหนมีเครื่องเสียนะ ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อ LG Pana Philips Toshiba นะ สี่สิบเก้า นิ้ว หรือ ห้าสิบห้า นิ้วนะ อาการที่เปิดออกมาแล้วภาพดิ้น หรือภาพเต้น มันมีสองแบบนะ ดิ้นตลอด หรือดิ้นหยุด ดิ้นหยุดนะ สามารถซ่อมจอได้ ไม่ต้องเปลี่ยนจอนะ ราคานี่หนึ่งในสี่ของการเปลี่ยนจอเลยนะ ถูกมาก นะ โอเคนะครับ ครับ สวัสดีครับ
ครับครับ
สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ